เอาละครับ เช้านี้เราเตรียมอาหารไป ทานที่มื้อกลางวันที่ทำงานกันครับ เริ่มต้นด้วยนำของที่เราฟรีซไว้ตู้เย็นมา แช่น้ำนิดหน่อยนะฮะ วันนี้เมนูของผมเป็น ผัดพริกหยวกใส่ไก่สับนะฮะ ก็จะมีวัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นเนื้อไก่กับพริกหยวกนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนผสมมีพริกสดกระเทียม แล้วก็ ต้นหอม รวมไปถึงมีหอมใหญ่ด้วยนะฮะ สมุนไพรล้วนๆครับ ดีต่อสุขภาพ ช่วงนี้ก็ ทานสมุนไพรต้านภูมิโควิดนะฮะ โอ้โหเนี่ย แล้วก็ซอยหอมประมาณนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมเครื่องนะฮะ ก็ตั้งกระทะ เช่นเคยครับ เราใส่น้ำมัน แล้วก็ลงกระเทียมลงหอมไปเลย จากนั้นนะฮะ ก็จะนำไก่ที่เรา แช่ลงไปนะครับ ผมจะใส่น้ำลงไปเลยนะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ควันก็จะเยอะ อย่างที่บอกครับ ผมทำอยู่ริมระเบียง คอนโดก็จะเกรงใจเขานะฮะ อพาร์ตเมนต์นะครับ เกรงใจเขา เราก็ต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วย อ่า ผมใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ มีน้ำมันหอย อ่า น้ำปลา แล้วก็พริกไทยครับ อ่า มีน้ำตาลก่อนนะฮะ อ่า ตามด้วยพริกไทยของเรานะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ รสชาติก็จะออก เค็มๆหวานๆกลมกล่อมนะฮะ รสชาติกลางๆ ใส่ซีอิ๊วดำแต่งแต่งแต่งสีนิดนึงนะครับ อ่า ก็เริ่มใส่พริกหยวกลงไป พริกหยวกเนี่ยต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ กว่าจะสุกพอดี หลังจากนั้นพอเรานำพริกหยวกลงไปแล้ว เราก็ ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะครับ อ่า หน้าตาก็ใกล้จะได้ที่แล้วก็ประมาณนี้ ผมก็จะใส่ พริก ใส่ต้นหอมลงไปในช็อตสุดท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มสีสัน เอาละครับ ได้ที่แล้วตักใส่กล่องเลยนะครับ นี่ วันนี้ไม่สามารถใส่กล่องที่มีข้าวได้เพราะว่า เป็นกับข้าวที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องใส่กล่อง แยกต่างหากเลย นี่ครับ มื้อเที่ยงเราก็สบายๆแล้วฮะ ไม่ต้อง คิดว่าจะไปซื้ออะไร ทำทานเอง นี่ โอ้โห หน้าตา อื้อหือ นะครับ แพ็คใส่กล่องไม่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีกล่องอย่างนี้ก็จะดีครับ ทำให้น้ำมันไม่หก โอเคครับ ไก่ผัดพริก